ณ ทวีป Australia สองผัวเมียพากันเดินเพลินหนักหนา ชมแมกไม้ ชมฝูงนก ชมฝูงกา สุขอุราเส้นทางเดินเพลินกันจริง สวัสดีค่ะพี่น้องบนเส้นทางความแตกต่างของชีวิต แต่ว่าก็ได้มาอยู่นำกันอย่างลงโต อายุก็บ่ได้ห่างกันหลายคักดอกพี่น้อง ห่างกันแค่ยี่สิบปี ก่อนหน้านี้นี่ผู้บางคนเขาก็ล่ำลือว่าเฮาได้ผัวฝรั่งเฒ่า เฮาก็เฒ่าคือกันนั่นล่ะพี่น้อง เฮาก็บ่แม่นเด็กน้อยดอก
Maybe we we take it when come back later.
วันนี้เราพากันมาขุดเอาต้นดอกไม้ข้างทาง เพื่อไปปลูกในสวนสวรรค์ของเราให้สวยงามยิ่งขึ้น นี่นี่ข่อยสิส่วนเอาตรงนี้เด้อบาดที่นี่
Why say like that?
สิเว้าถึงคุณสาจักกะน้อยเนาะ เราเป็นคนประเทศอังกฤษเด้พี่น้อง เราย้ายมาอยู่ประเทศ Australia ตอนเราอายุได้สิบสามปี
This a herb.
นี่คือพืชสมุนไพรเป็นผักนอกบ้านเฮานั่นแหมพี่น้อง บ่แม่นใบบัวบกอันใหญ่ๆเด้ สิขุดไปหลายๆก่อน
No, I want more.
ข้าได้กินกับลาบงัวเนาะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นหอมๆแซ่บคัก ถนนเส้นทางนี้ก็เป็นถนนใหญ่เนาะ เป็นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ กลับบ้านเพื่อไปปลูกต้นไม้ที่หาได้ก่อนจ้า
เนี่ยเบิ่งพี่น้องบนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เนาะเฮาได้กิ่งของขนุนมาพร้อมค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาชำค่ะ
ดอกดาวกระจายก็ได้มานำ เอาปลูกปลูกปลูกลงไป
นี่เป็นกิ่งที่สองค่ะ ที่เราได้มา ใบเยอะเกินเราจะเอาใบออกอีก
ขูดๆจักหน่อยจ้า ก่อนสินำลงปักชำ แล้วก็เอาปักลงไปในดินที่เตรียมไว้ ตอนนี้คุณสาไปตลาดผู้เดียวเฮาบ่ได้ไปนำ อ้าวสากลับมาแล้วซื้อขนมมาฝากเฮาพร้อม พาสาออกไปหาซื้อดินปลูกค่ะพี่น้อง
Eight. That's how many you want, isn't it?
เอากลับมาก็ปลูกต่อบาดนี่
ออกเนาะค่ะผักนอกบ้านเฮานั่นแหมบ่แม่นใบ
ได้นั่งอยู่ข้างนอกแล้วก็บ่อยากเข้าไปในเรือนเด้บาดทีนี้
ก็เลยเฮ็ดเวียกอยู่ อั่น หน้าบ้านนี่ล่ะ จริงๆแล้วอะพี่น้องเอ้ย พยายามไลฟ์สด พยายามสิไลฟ์สด แต่ของเราเนี่ยตรงนี้นี่พอเราไลฟ์สดปุ๊บ อัน ภาพแหมพี่น้อง ภาพมันกลับหัวกลับหยัง เราก็เลยไปบ่เป็นนั่น มันก็เลย อ่า คุยกับพี่น้องไม่ได้ทาง ทางไลฟ์สดค่ะ ก็เสียดายอยู่ ยามเราไลฟ์ปุ๊บ มันสิเป็นแบบว่ามันบ่ได้หัวตรงจั่งซี้แหม หัวเรานี่สินอนไป มันอยู่ในแนวนอนนั่นแหม เราก็เลยบ่รู้ว่า อ่า ในกล้องเขาก็บอกว่าให้เราแบบ ให้เราแบบอยู่ในหัวตรง เอ้า เราก็เฮ็ด เราก็บ่ได้เฮ็ดหยัง มันพู้นไปแบบว่านอนนอนแหมพี่น้อง กับเวลาไลฟ์ปุ๊บนี่ มันสิแบบว่า มัน มันจะ มันจะอัปโหลดไม่ได้
ฝากขอบพระคุณในการรับชม กด Subscribe และติดตามค่ะ Thanks for watching and subscribing.